โอเคค่ะ อันนั้นเราจะเข้าเรื่องละ คงยังไม่มีใครรีบร้อนที่จะไปกินอะไรเราจะมีเบรกอะไรไหม คือตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ฝึกไปเลยแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวไปกินเย็นเลยเนาะนะคะพักทีเดียวไปเลยแต่ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าได้ แต่ตรงนี้ก็สำคัญนะคะถ้าใครไม่เคยฟังดิฉันเนี่ยอยากให้ฟังอย่างตั้งใจ ฉะนั้นดิฉันเนี่ยก็เตือนสติเตือนความจำของคุณเนี่ยอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมเราจึงต้องฝึกสติปัฏฐานเพราะว่าเรามีความทุกข์เรามีเจอรี่เต็มหัวเจอรี่เนี่ยมาทุบหัวเราอย่างนี้นะคะ หรือเราจะเป็นภาพนี้ก็ได้ เรามีตัวกายใส่เสื้อเหลืองแล้วเราก็มีตัวใจใส่เสื้อแดงโอ้นี่ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้ตั้งใจนะเรื่องเหลืองแดงนะอันนี้ดิฉันมาทำมา10 กว่าปีแล้ว ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองนะคะเป็นเรื่องบังเอิญนะคะตัวกาย นะคะแล้วก็ตัวใจแล้วก็ตัวใจถูกใครกำลังกุ้มรุมคะ ถูกเจอรี่เนี่ยถล่มอยู่ใช่ไหมถูกเจอรี่ถล่มอยู่นะคะ ฉะนั้นเราต่อไปฉะนั้นลักษณะที่เจอรี่นะคะถล่มเราอย่างนี้ เจอรี่ถล่มเราอย่างนี้นะคะมันไม่ต่างอะไรจากสภาพของน้ำที่มันกำลังนะคะเต็มไปด้วยคลื่นลมนะคะที่มันดุเดือดมากก็คืออาการข้างในของเราอะกระสับกระส่ายทุรนทุรายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย นะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยเราล้วนต้องการอะไรคะอริยสัจข้อที่3เนี่ยคืออะไรคะ นิโรธเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะมีวิมุตติสุข วิมุตติสุขก็เปรียบเหมือนกับสภาพของใจของเรานั้นนิ่งสงบนิ่งโอ้ยสบายไม่ใช่อย่างนี้ตะปุ้มตะป่ำตะปุ้มตะป่ำ นะคะแต่เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราจะทำอย่างไร เนี่ยตรงนี้ดิฉันก็มา ย้ำให้คุณรู้อีกว่าพระพุทธเจ้าอธิบายสภาวะของนิโรธว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งฉะนั้นเราจะมาพยายามทำให้นิพพานหรือความสงบหรือวิมุตติสุขเกิดกับเราในใจของเราโอเคนะคะตามติดนะ เราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้วก็อีกประโยคนึงที่สำคัญมากนะคะ ช่วยอ่านค่ะ
นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานคือศูนย์ นิพพานคือสภาวะที่สูญจากความคิด ว่างจากความคิด สงบจากความคิด จึ งเป็นวิมุตติสุขที่สุขที่สุด
ค่ะโอเคนะคะ ดิฉันเนี่ยพยายามเนี่ยเอาคำในพระสูตรของพระบรมศาสดามา ที่จะมาเป็นแผนที่ ที่จะพาเราเนี่ยเข้าไปสู่ประสบการณ์ แผนที่พาเราไปสู่ประสบการณ์ที่แท้จริง ฉะนั้นสองประโยคนี้สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งแล้วก็นิพพานังปรมังศูนย์ยังก็คือนิพพานคือศูนย์ นะคะก็คือศูนย์จากอะไรศูนย์จากความคิดว่างจากความคิดนะคะเดี๋ยวดูซิเนี่ยก็คือเราต้องการหาสภาวะนี้บางครั้งท่านเรียกว่าใจประภัสสรคุณไม่ต้องงงกับคำศัพท์ใหม่นะคะส่วนมากคุณจะได้ยินคำว่าจิตประภัสสรแต่ดิฉันใช้คำว่าจิตไม่ได้เพราะจิตของดิฉันคือใครคะ เจอรี่ไปแล้ว <coughs> เราจะต้องใช้คำ <coughs> เราต้องใช้คำว่าใจประภัสสรเพราะนี่คือตัวใจประภัสสรก็คือบ้านของใจ <coughs> บ้านของใจที่มันว่างๆโล่งๆ <coughs> โอ้หลอดเสียง <coughs> ถึงแม้ดิฉันใช้ไมค์ก็เหอะ ดิฉันจะ คือเพราะเราพูดออกมาจากข้างใน พูดออกมาจากข้างในเนี่ยนะคะ มันออกมาทั้งหมดมันก็เลยบางครั้งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าตะโกน ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ทำสมาธิกันไปก่อนแล้วค่อยพักนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีโมเมนตัมของเราไปทางนี้ ฟังต่อนะคะ คือว่างจากความคิดนะศูนย์จากความคิดตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราต้องการทำใจของเราให้มันประภัสสร ประภัสสรเนี่ยก็คือว่างโล่งหรือว่าดิฉันจะใช้คำว่าช่องว่างของใจ จะใช้คำว่าช่องว่างของใจที่มันประภัสสรก็คือว่างๆโล่งๆนะคะเพราะบ้านนี้ของเราเนี่ยมันถูกเจอรี่เนี่ยยึดไปในลักษณะเช่นนี้เข้าใจไหมถูกเจอรี่เนี่ยยึดไปฉะนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือการไล่เจอรี่ออกจากบ้าน ไล่เจอรี่ออกจากบ้านเพื่อที่ว่าใจของเราเนี่ยจะได้สงบนิ่ง ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาช่องว่างของใจที่มันศูนย์อย่างมันนิ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ขณะนี้เนี่ยเจอรี่เนี่ยมันเยอะแยะเราจะทำให้พอคุณเอาสติมาปักที่ฐานแล้วเจอรี่พวกนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆวิ่งช้าลงมันจะมีน้อยลงเหมือนกับถนนเส้นนี้เนี่ยเต็มไปด้วยการจราจรของเจอรี่ถ้าคุณไม่ได้ฝึกมันก็เข้าออกเข้าออกเหมือนกับเป็นรถไฟเบรกแตกเข้าออกเข้าออกพอเราเอาสติมาปักที่ฐานแล้วเจอรี่มันก็จะค่อยๆช้าลงช้าลง พอช้าลงแล้วดิฉันจะให้คุณเนี่ยสังเกตดูช่องว่างที่อยู่ระหว่างเจอรี่ตัวกี้นี้ที่ออกไปแล้วและอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้ามาคุณต้องสังเกตฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยคุณจะต้องฟังให้ชัดเจนเลยนี่เป็นแผนที่เลยนะคะดิฉันจะพาคุณเดินก็คือทำไปพร้อมกันแต่คุณต้องหางมหาของตัวเองด้วยแต่ดิฉันจะนำทางคุณนะคะ ช่องว่างของใจเนี่ยเป็นหัวข้อที่อธิบายยากที่สุดจะให้เรามองหาอะไรก็มองหาความว่างความเงียบนิ่งโล่งโปร่งเบาสบายเฉยๆอะไรแต่อะไรพวกนี้คือหาความไม่มีอะไรเดี๋ยวเราดูไป ซึ่งเหมือนกันนี้นะคะ คือเรื่องธรรมะนะคะมันเปรียบเหมือนกับเราเนี่ยนะปอกเจ้าหัวหอมอะ ทีละกลีบทีละกลีบกลีบพวกนี้ของหัวหอมเนี่ยก็คือ 84,000 พระธรรมขันธ์ นะคะแต่ละหัวข้อมีอภิธรรมมีพระสูตรเนี่ยอ่านไปอะไรไปเนี่ยเพราะเราต้องการหาความรู้เหมือนกับปลอกกลีบหัวหอมเนี่ยเพื่อต้องการที่จะหาแก่นธรรมของมัน นะคะซึ่งพระเจ้าเนี่ยจะต้องใช้ถึง 84,000 หัวข้อ แล้วก็คำพูดที่เป็นรายละเอียดนะคะอีกเนี่ยกี่ล้านคำเอาเป็น10 ล้านแล้วกัน10 ล้านคำพูด 84,000 หัวข้อที่จะมานั่งแกะหัวหอมที่จะเข้าไปถึงข้างในของมันน่ะคืออะไรคะ เมื่อคุณแกะหัวหอมแล้วเข้าไปถึงข้างในคุณเจออะไรคะ เจออะไรไหม เจอความว่างใช่ไหม ใช่ไหม ข้างในหัวหอมมีอะไรให้คุณเห็นไหม ไม่มีคุณแกะเข้าไปอ้าวคิดว่ามีเพชรให้เราสักเม็ดหนึ่ง ไม่มีก็เจอความว่างอ่ะ เนี่ยเรื่องแกะหัวหอมเนี่ยดีมากเลย 84,000 หัวข้อนะคะบวกอีก10 ล้านคำเนี่ยเพื่อที่จะให้เราหาความว่างคือนิพพานังปรมังศูนย์ยัง ฉะนั้น คุณอย่าไปคิดหาเม็ดเพชรอะไรแต่อะไรนะดูต่อนะฉะนั้นทำอย่างไรใจจึงว่างได้ต้องทำอย่างนี้นะเอาสติมาปักที่ฐานหรือพาตัวใจกลับบ้าน ตรงนี้ขอให้ฟังดูอย่างตั้งใจนะคะโดยเฉพาะคนที่ใหม่เนี่ย คือต้องทำอย่างนี้นะดิฉันจะให้ภาคทฤษฎีกับคุณก่อนเดี๋ยวพอหลับตาแล้วมันอีกเรื่องหนึ่งนะคุณต้องทำให้ถูกต้องแต่ฟังภาคทฤษฎีเนี่ยให้ดีก่อน ฟังภาคทฤษฎีก่อนเดี๋ยวนะ โอเค มองไม่เห็น อ๋อโอเค เรามีตัวกาย และเราก็มีตัวใจนะคะ ตัวกายของเรามีตาเนื้อ ตัวใจของเรามีตาใจ นะคะ ตัวใจตัวนี้มีตาใจ ตาเนื้อมีไว้สำหรับมองทัศนียภาพข้างนอก ตาใจมีไว้มองทัศนียภาพข้างใน ข้างในใจของเรา นะคะ แล้วก็เรื่องตาใจนะคะ มันเป็นความรู้ที่ ดั้งเดิมมาก เป็นความรู้โบราณมากจากยุคคัมภีร์พระเวทนู่น นะคะ ไม่ใช่แค่ชาวพุทธเนี่ยที่รู้เรื่องตาที่สามตาใจนี้ ไม่ใช่ ตาใจตรงนี้เนี่ยก็คือตัวสติตัวเดียวกันนะ อย่าหลงนะ ตาใจตรงนี้คือตัวสติ ตาที่สามนี้เป็นความรู้จากยุคคัมภีร์พระเวทที่แพร่หลายอย่างกว้างขวาง เป็นตาที่ใช้หาความรู้ภายในใจโดยการทำสมาธิ คนอินเดียเห็นความสำคัญของตาที่สามถึงขนาดเนี่ยเอาจุดสีแดงมาแต้มไว้ที่ระหว่างคิ้ว ซึ่งเขาเรียกว่าบินดี้ บินดี้ นะคะ นี่เห็นไหมทั้งชาติเลยอ่ะเนี่ยบางทีไม่ผู้ชายเขาก็แต้มนะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันให้ความหมายพูดถึงตาที่สามตาเนื้อเอาไว้มองข้างนอก ตาใจตรงนี้เอาไว้มองข้างใน มองข้างในทัศนียภาพข้างใน นะคะ เราจะมองอะไรเนี่ยพระเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ พ่อไปไถนาแรกนาขวัญอะไรเนี่ย ลูกก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ ท่านรู้เรื่องการใช้ตาที่สามเนี่ยตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเราจะมองอะไร เราจะใช้ตาใจนะคะ ที่จะมองข้างในเนี่ย คือสติเนี่ย ตาใจก็คือสติเนี่ยตัวนี้นะคะ ที่จะมองทัศนียภาพที่เจาะจงลงไป สติจะต้องไปกับฐาน สติจะต้องมีฐานลง สติตัวนี้ก็คือธาตุรู้ แต่ต้องมีฐานลง ฐานที่จะลงเนี่ยก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ที่เรียกว่าฐานกายกับฐานเวทนา ลมหายใจเป็นฐานอะไรคะ ฐานกาย การเคลื่อนไหวเป็นฐานอะไรคะ ฐานกาย ความรู้สึกส่วนกายคือฐานเวทนา เราจะเอาสองฐานแรกนี้เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือเวลาคุณหลับตาเนื้อแล้วนะ คุณก็ใช้ตาใจที่อยู่ตรงนี้อ่ะบินดี้อ่ะไอจุดสีแดงตรงนี้นะคะ มองเข้าไปข้างใน มองอะไรก็คือมองฐานของสติ ฐานของสติตรงนี้คือบ้านของใจ สามอย่างนี้คือบ้านของใจ สามอย่างนี้คือยาแก้ทุกข์ สามอย่างนี้เนี่ยก็คือรถที่คุณจะต้องขับ เนี่ยลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายคือยาที่ตัวใจต้องกิน คือรถที่ตัวใจต้องขับ คือบ้านที่ตัวใจต้องกลับ เหมือนกันหมด เปรียบเทียบสามอย่างแต่คุณทำเหมือนกันหมดนะคะ ฉะนั้น นี่คือประธาน ตาใจคือประธานแล้วคุณจะต้องมาดูกรรมแล้วดูอย่างการปักลงไปปักตรงนี้นะคะดิฉันก็จะใช้เนี่ย keyword 3ตัวนะคะก็คืออะไรช่วยอ่านหน่อยค่ะ จดจ่อ 1,000,000% ก็คือเนี่ยเวลาคุณหลับตาเนื้อแล้วใช้ตาใจนะคะดูลมหายใจยังจดจ่อยังให้ความสนใจ 1,000,000% เต็มเลย ในขณะที่คุณดูเนี่ยยัง 1,000,000% เต็มแน่นอนจะมีใครแทรกเข้ามาคะ มีใครแทรกเข้ามาคะในหัวเจอรี่จะแทรกเข้ามาถ้าเจอรี่แทรกเข้ามานะคะคุณจะต้องทำตามกฎทองนะฟังให้ดีนะ ทำตามกฎทองกฎทองอันนี้ก็คือว่า ในขณะที่คุณทำสมาธิอย่างจริงจังเนี่ยแบบหลับตาเนี่ย structured meditation เนี่ยนะคะ คุณต้องทำตามกฎทองด้วยความกล้าหาญแล้วก็เด็ดขาดถ้าคุณต้องการไปนิพพานนะคะคุณต้องกล้าหาญแล้วก็เด็ดขาดคือไม่ว่าความคิดอะไรจะเข้ามาในหัว ไม่ว่าความคิดอะไรจะเข้ามาในหัวนะคะคุณจะต้องอย่าเสียเวลาไปยุ่งกับเจอรี่คุณจะต้องไม่ประนีประนอมกับเจอรี่คุณจะต้องตัดเจอรี่เหมือนกับตัดสายสะดือ ตรงนี้สำคัญมากคุณ นะคะเพราะนี่คือเนี่ย เอาตัวนี้ก็ได้ คุณดูนะนี่คือตัวใจของคุณ นี่คือตัวใจอันนี้คือเจอรี่เดี๋ยวคุณเนี่ยพยายามนั่งแล้วเจอรี่ก็จะเข้ามานะคะเข้ามาพอคุณเข้ามาคุณติดนิสัยเนี่ยที่จะคิดไปเรื่อยๆนะขอคิดหน่อยนะเดี๋ยวต้องโทรหาแม่เดี๋ยวต้องไอ้นู่นไอ้นี่อันนั้นยังไม่ได้ทำเลยอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยนะคะคิดเรื่อยเปื่อยไปพวกนี้เนี่ยนะคะอาการเช่นนี้นะคะเหมือนกับ จิตกับใจหรือทอมกับเจอรี่เนี่ยติดกันเป็นปาต้องโก ติดกันเป็นปาต้องโกเนี่ยไม่เคยตัดสายสะดือออกจากกันเลยนี่คือปัญหาของมนุษย์คุณ คุณลองดูตัวเองเนี่ยถ้า baby เนี่ยเด็กทารกที่คลอดออกมาเนี่ยถ้าเขาไม่ตัดสายสะดือของลูกจากแม่เนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยจะโตได้ไหม จะมีอิสระไหมไม่มีแต่อันนั้นเรามองง่ายแต่เราไม่เคยรู้ว่าจิตกับใจของเราอะทอมกับเจอรี่ของเราเนี่ยมันเป็นปาต้องโกที่สายสะดือนั้นยังไม่ได้ถูกตัด สายสะดือยังไม่ได้ถูกตัดนี่คือสาเหตุที่เวลาเนี่ยคุณไปฟังพระเทศน์เอาโยมทุกอย่างเป็นอนิจจังนะเป็นอนัตตานะปล่อยวางไปเถอะปล่อยไปเถอะอย่ายึดมั่นถือมั่นนั่นคืออะไรนั่นคือเรื่องการตัดสายสะดือให้ปล่อยวางอะนะคะแต่ถ้าไม่ได้พูดเด็ดขาดไงคือคำพูดตามประเพณีอ่ะแล้วก็ฟังไปหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วเราก็ทำไม่ได้ไม่เข้าใจ นะคะฉะนั้นตรงนี้อ่ะวันนี้แหละคุณจะมานั่งตัดสายสะดือ ตัดเจ้าเจอรี่เนี่ยออกจากทอมก็คือว่า เวลาที่คุณเนี่ยใช้ตาใจนะคะมองลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ก็ใช่ไหมแล้วเจอรี่ก็แทรกเข้ามานะดิฉันก็จะคอยพูดตามเนี่ยนะครับเตือนสติคุณไปด้วยฉะนั้น คุณต้องพยายามอย่าขึ้นรถของเจอรี่อย่าให้เจอรี่เนี่ยนะคะลากคุณเนี่ยขึ้นรถไฟของมันไปแล้วก็ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็คิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยคุณต้องไม่ทำอย่างนั้น ถ้าขึ้นที่หัวลำโพงนะคะสามเสนบางซื่อเนี่ยรังสิตคุณต้องรีบลงละ ต้องรีบลงละดอนเมืองอะไรพวกนี้ต้องรีบลงละไม่ใช่โหยหัวลำโพงเนี่ยยันเชียงใหม่นครสวรรค์เชียงใหม่ไปเลยไม่เอา ตัดสายสะดือนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเตือนคุณเอง โอเคนี่คือกฎทองที่คุณเนี่ยต้องทำก็คือว่าอย่าประนีประนอมกับเจอรี่นะตัดสายสะดืออย่างเด็ดขาดแล้วก็กลับมาพอตัดปุ๊บเนี่ยกระโดดลงรถไฟของเจอรี่แล้วก็ทำยังไงกลับบ้าน บ้านคืออะไรคะ3อย่างค่ะอ่านค่ะ ลม อ่านค่ะ บ้านของใจมี3อย่างนะคะคือ
ลมหายใจ การเคลื่อนไหว ความรู้สึกส่วนกาย
นะคะนี่คือบ้านของใจมี3อย่างที่คุณเนี่ยจะต้องดูเดี๋ยวดิฉันจะให้คุณเนี่ยเริ่มที่ ความรู้สึกส่วนกายก่อนคุณดูนะคะถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเราเนี่ยเราเสร็จเลยผู้ชายคนนี้เปรียบเหมือนกับตัวใจของเราลมพายุนะคะที่มันรุนแรงมากเปรียบเหมือนกับเจอรี่ทั้งกองทัพ ถ้าชายคนนี้ไม่มีเสาหลักอันนี้เกาะคิดว่าเราจะไปไหน ปิวเลยค่ะ ปิวเลยนะคะฉะนั้นนี่เช่นกันพระเจ้าเนี่ยให้เสาหลักเรามาเกาะเสาหลักอันนี้ก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายที่ตัวใจของเราจะต้องเกาะให้แน่นเข้าใจนะ โอเคนะคะ อันนี้คือส่วนของทฤษฎีนะทีนี้เราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆล่ะข้างในเพื่อที่จะเข้าไปหานะคะวิมุตติสุขหาความว่าง เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้ฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งแรกที่ดิฉันเนี่ยจะแนะนำให้คุณรู้จักเมื่อเรานั่งลงนะคะก็คือแนะนำเนี่ยให้รู้จักตัวใจ ให้รู้จักตัวใจธาตุรู้นี่ก่อนวิญญาณขันธ์ก่อนแล้วคุณจะได้ใช้สติ ก็คือแนะนำตัวประธานให้โดยการปฏิบัติฉะนั้นคุณต้องฟังทุกขั้นตอนถ้าใครหลับเนี่ยนะคะถ้าใครนะไม่ได้ตั้งใจฟังดิฉันนะเดี๋ยวคุณตอบไม่ติดละ การฟังการอบรมของดิฉันเนี่ยคุณจะต้องฟังอย่างตั้งใจ 100% ตลอดเลยถ้าไม่อย่างนั้นนะคุณตอบไม่ติดแล้วจะงง โอเคนะเดี๋ยวเราจะเริ่มตรงนี้แล้วก็ ดิฉันจะขีดเส้นใต้กากบาทให้แนะนำให้รู้จักตัวใจแล้วก็ขอความกรุณาไม่ใช่ว่าหลับตาแล้วพยายามคิดถึงไอ้เจ้าตัวนี้ที่ใส่เสื้อแดงไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้แค่เรียกว่าข้อเปรียบเทียบให้คุณช่วยคุณเข้าใจได้ดีขึ้น มันเป็นนามเป็นสภาวะเท่านั้นแล้วก็ฐานแรกบ้านแรกที่เราจะกลับนะคะก็คือความรู้สึกส่วนกาย ซึ่งดิฉันเนี่ยจะทำฐานนี้เนี่ยให้มันแน่นให้มันเด่นขึ้นมาที่จะให้คุณเนี่ยจับกระเสาหลักอันนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นฉะนั้นดิฉันเนี่ยจะใช้หลักการที่ไม่เป็นไปตามประเพณี นะคะเทคนิคที่ไม่เป็นไปตามประเพณีตามประเพณีส่วนมากก็คือว่าจะต้องนั่งกับพื้นขัดสมาธินะคะหลังตรงดูลมหายใจมือซ้ายทับมือขวาอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ดิฉันเนี่ยจะให้คุณนั่งเก้าอี้อย่างนี้แล้วก็จะเริ่มด้วยการเนี่ยให้คุณเนี่ยตบตบตีตีลูบลูบทุบทุบอะไรต่ออะไรนี้ทำฐานของสติให้มันเด่นเพราะฐานของสติเนี่ยเด่นแล้วเนี่ยคุณจะได้สามารถเอาสติมาปักที่ฐานได้ง่ายขึ้น คุณเห็นไหมฉะนั้นชัดเจนนะคะสติก็คือตาใจของเรานะคะสติคือตาใจปักก็คือ 1,000,000% นะคะ ตัดสายสะดือจากเจอรี่แล้วก็ฐานของสติก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายฉะนั้นเราก็มีสติปักฐานชัดเจนนะ โอเคนะนี่คือภาคทฤษฎีอ่ะเราจะทำให้เกิดจริงละ อ่ะขอให้ทุกท่านนั่งหลังตรงอะไรที่อยู่บนตักของคุณนะคะคุณจะต้องวางที่อื่นค่ะ ตักของคุณเนี่ยจะต้องฟรี นะคะจะต้อง ไม่มีอะไร แล้วก็ นั่งหลับตานะคะหลับตา หายใจลึกๆค่ะ